สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลยูฟ่า ยูโรป้า ลีก รอบชิงชนะเลิศนะครับ2ทีมจาก ลอนดอนของอังกฤษเจอกันนะครับเชลซีครับพบกับอาร์เซน่อลครับ เชลซีเป็นแชมป์รายการนี้1สมัยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2013 ครับ ปี 2013 เกมนั้นเชลซีเอาชนะเบนฟิก้าได้ครับ 4-1 ส่วนอาร์เซน่อลยังไม่เคยได้แชมป์รายการนี้นะครับแต่ว่าเคยเข้าชิงอยู่1ครั้งครับเมื่อปี 1999 ถึง 2000 นะครับฤดูกาลนั้นเป็นรองแชมป์ครับ พ่ายแพ้การดวลจุดโทษต่อกาลาตาสลายนะครับ มาดูว่า เกมนี้ ศึกลอนดอนดาร์บี้ในเวอร์ชันยูโรป้าลีกครับใครจะได้แชมป์ไปครองครับนี่คือฟุตบอลนัดเดียวครับมาดูรายชื่อ 11 ตัวจริงครับผู้รักษาประตู เป็นเกปาอาริสันบาราก้าครับ แผงหลังก็จะมีดาวิดลุยส์ ลูดิเกอร์ มาคอสอลอนโซ อาร์ซินคิเวตาตรงกลางเป็นจอร์จินโย เอโกโรกองเต้ปาเตโอโควาซิตตัวรุกก็จะเป็นเอเดอาซาวิลเลียน กอนโซโลอิกัวอินนะครับ นี่คือรายชื่อของเชลซีนะครับ มาดูฝั่งอาร์เซน่อลครับ11ตัวจริงผู้รักษาประตูเป็นแบนเลโนแผงหลังก็จะมีเชดานมุสซาฟีโรลองกอสเซียนี่นาโชโมริอัลตรงกลางเป็นเกนดูซี่อารอนแรมซี่เมเลไนส์โคลาซินัก เมซุตโอซิลและตัวรุกก็จะเป็น ปีแอร์เอริกโอบาเมยองและอเล็กซองลากาเซตนะครับ ลากาเซตให้โอบาเมยองติดจอร์จินโยครับ โอวาซิตวางไปติดโคลาซินัก เกนดูซี่ โอซิลไม่ติดกองเต้ครับมาแล้วผู้ตัดสินมองว่ากองเต้ฟาวครับ ฟรีคิกของอาร์เซน่อล เอซี่วางยาวมา ติดทางด้านอาซาครับ โควาซิต เป็นจอร์จินโญ่นะครับที่ดักเมื่อสักครู่นี้อาครับอาซา หนีไม่ผ่านมุสซาฟีครับ อาร์เซน่อล จบ อันดับ 5 ในลีกนะครับ ถ้าตามกติกานี่ อันดับ 5 ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ อาร์เซน่อลได้ ชิงในวันนี้พวกเขาต้องเป็นแชมป์นะครับต้องชนะเชลซีให้ได้นะครับ ก็จะได้ ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับ ก็จะได้เล่น 5 ทีมครับทีมจากอังกฤษ ส่วนเชลซีจบที่ 4 อยู่แล้วครับก็ จบที่ 3 นะครับ ไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วครับ ก็ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้ว แต่ว่าพวกเขาก็อยากได้แชมป์ใบนี้นะครับ ไม่ยอมกันแน่นอนครับ 2 ทีมนี้ นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงๆครับ อาซาเปิดแรมซี่ดักไว้ได้ครับ มาคอลอนโซติดโคลาซินัก ให้มาที่โอบาเมยองติดจอร์จินโยแต่ว่าผู้ตัดสินมองว่าจอร์จินโยฟาวครับ โอบาเมยองไป เป็นโควาซินนะครับ เข้าจากข้างหลัง ฟรีคิกของ Arsenal เล่นสั้นครับโคลาซินักให้นาโชโบเรล แรมซี่เมลไนส์ เปิดมาเสา2โดนโขกไปครับ เดวิดลุยบอลมาที่แรมซี่ ชิปมาแม่บอลลึกไปถึงเกปาครับโคลาซินักเตรียมชาร์จรออยู่แล้วครับ ครับ Chelsea จะได้สวนขึ้นมาบ้างอาซา ให้กองเต้ เปิดโมเรลครับ โมเรลให้ไปที่อารอนแรมซี่ มุสซาฟี โคลาซินักให้แรมซี่ โอมายองติดมาคอลันโซครับ บอลมาที่อิกัวอิน อาซาไหลทะลุไปที่อิกัวอิน เอวินเปิดติดมุสซาฟีแต่ยังมีอารอนโซเปิดมา เกือบถึงอาซาครับแล้ว Chelsea โอ้ กลายเป็น Arsenal จะได้สวนนะครับลากาเซตโอ้โหพลิกหนีได้แต่จ่ายไม่ผ่านครับ ลูดิเกอร์ไปที่เอกโลกองเต้ครับวิลเลียน อิกัวอิน ขวาเติมครับอาซิเกต้าแล้วไหลต่อที่อิกัวอินเอวินเปิดมา หนุนไปอีกทีนึงอาซาซัด บอลหลุดกรอบออกไปครับโอ้เลโน่นี่ยืนขาตายแล้วนะครับ ดูกันอีกครั้งครับชิงกันครับ เดี๋ยวอิกัวอินเปิดมา หนุนไปอีกทีนึงครับอาซาโอ้หลุดกรอบออกไป ก็พอสมควรอยู่ครับอาซา แต่ถือว่าได้ ทักทายฝ่าย Arsenal แล้วครับ โอซิลให้ที่เกนดูซี่ Arsenal นี่เคยได้แชมป์ของ ถ้วยยุโรปนี่ ต้องย้อนกลับไปถ้าในปัจจุบันนี่ ก็คือยูโรป้าลีกกับแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ยังไม่เคยได้นะครับ ถ้าแต่ก่อนจะมี คัพวินเนอร์คัพนะครับ ตอนนั้น Arsenal ได้ไป1สมัยครับต้องย้อนกลับไปฤดูกาล 1993 1994 นะครับ ส่วนเชลซีนี่ แชมเปี้ยนส์ลีก1สมัย เมื่อปี 2012 ยูโรป้าลีก 2013 แล้วก็คัพวินเนอร์ครับ 2 สมัยครับ 1971 และ 1998 นะครับโอซิลมาที่ลากาซัต 1-0 เลยครับ Arsenal ขึ้นนำครับจากอเลสซอนลากาซัตครับโอ้โหเดี๋ยวดูกันอีกครั้งครับ โอบาเมยองครับ ลากาซัต แม่ติดเอาเลยแต่ว่าโอ้ จังหวะที่โอซิลแม่ นี่ครับโอบายองให้ลากาเซตดาวิดลุย เก็บได้แล้วบอลฉลับลูดิเกอร์ครับโอซิล จะให้เพื่อนบอลฉลับลูดิเกอร์แล้วกลายเป็นดีครับ ทำให้ลากาเซตอยู่ตรงนั้นแล้วก็แปเข้าไปครับ Arsenal ขึ้นนำครับ โอ้โหอูไนเอเมรี่นี่ ก่อนจะมา Arsenal นี่พาเซบีย่าเป็นแชมป์3สมัยติดนะครับ ในรายการนี้ครับ โอ้ต้องดูว่า กับทีมใหม่ครับ พวกเขาก็จะยังเป็นเจ้าพ่อรายการนี้ต่อไปหรือเปล่าครับโอ้โห ลากาเซตให้โอบาเมยองพลิกหนีแล้ว <laughs> ติดอารันโซครับ อาซา เอเดนอาซาหนีมุสซาฟีนะครับอาซา มุสซาฟีโอ้โหถือว่า ตัดได้ครับ โอบาเมยอง พยายามโอ้หนีจอร์จินโญ่เปิดมาให้ลากาเซตแต่ว่าติดดาวิลุยส์ครับ เป็นลูกทุ่มของ Arsenal โคลัสนักทุ่มมาครับโอซิลอ้าวโอซิลโอ้โห จับบอลไม่ดีเองครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปครับ เชลซีครับตามหลัง Arsenal อยู่0-1นะครับ ถือว่าเป็นครึ่งแรกที่สนุกใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังนะครับ ชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ฟุตบอลยูฟ่า ยูโรป้า ลีกครับ รอบชิงชนะเลิศครับ เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเชลซีกับ Arsenal ครับครึ่งแรก Arsenal ขึ้นนำนะครับ จากอเล็กซองลากาเซต แรมซี่ให้โอบาเมยองชิงมาลากาเซตโอบาเมยอง จิ้มไปนะ แล้วเป็นเชลซีจะได้สวนครับวิลเลียน เปิดไปอีโกอินมองมาโควาซิช ซ้ายครับอาซา เปิดแล้ว หมงเคลียร์ออกมาครับโดยกอสเซียนี่แล้วโอบาเมยองเก็บได้ครับ แรมซี่ เมดไนส์ เอเลนายไหลให้ลากาเซตโอมายองเบิ้ลมาลากาเซตแล้วไหลได้ที่ลากาเซตโอ้โห ไม่ได้ครับว่าบอลหลุดกรอบออกไปครับโอ้โห Arsenal ไม่ได้ลูกที่2ครับโอ้จังหวะนี้ถือว่าทำกันสวยมากครับลากาเซตโอบามายองลากาเซตไหลให้โอบามายองโอ้โหบอลหลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับว่า คือเกปาก็พยายามปิดมุมแล้วนะครับโอ้โห คือถ้าบอลเข้ากรอบนี่ 2-0 แน่นอนครับ อย่างแค่ 1-0 แล้ว Arsenal มาอีกครั้งโอบามายองให้มาที่ลากาเซต ลากาเซตบอลฉลับลูดิเกอร์เข้าซองเกปาครับ วิลเลียนวางยาวไม่ถึงพันครับ กอสเซียนี่โอ้ครึ่งหลัง Arsenal ลุยใส่ต่อครับ Chelsea ยังเก็บบอลไม่ได้แล้วบอลทะลุมาที่ลากาเซต 2-0 เลยครับโอ้โห โอ้เอาครับ Arsenal ได้ลูกที่2ที่เขาต้องการแล้วครับแล้วลากาเซตทำคนเดียว2ประตูแบบนี้มีโอกาสลุ้นแฮตทริกแล้วครับ โอ้โห นี่ครับเปิดฉากครึ่งหลังมานี่ Arsenal เป็นฝ่ายลุยใส่ Chelsea อยู่ฝ่ายเดียวจริงๆครับ แล้ว พวกเขาก็ได้ลูกที่2ไปแล้วดูครับ โอซิลให้ลากาเซตหลุดเลยครับ โอ้โห หมดสิทธิ์ครับเกปาดูครับโอซิล ไหลให้แล้วมีพื้นที่เลือกได้เลยครับลากาเซต ไหลลูกนี้เข้าไปครับ2-0ครับ เอาครับ งานเข้าอีก เป็น เท่าหนึ่งแล้วครับของทาง Chelsea กอเซนี่ให้ที่มุสซาฟี่ครับเคนดูซี่ โอซิล ไปที่อารอนแรมซี่ มิลานายส์ให้แรมซี่ โอซิล แรมซี่ โอซิลให้ที่แรมซี่ แรมซี่ไหลที่โอซิลโอซิลไม่ผ่านรูดิเกอร์อาซาปั่นไปทางขวา เหมือนกอสเซียนี่ฟาวครับ จังหวะขึ้นของอิกัวอินครับดวลกับกอสเซียนี่ มีศอกครับ ฟรีคิกของ Chelsea ครับกองเต้เปิด มาที่โควซิชไหลที่อีกัวอินโอ้โห super save ครับของทางแบนเลโนโอ้โอกาสทองที่ Chelsea จะตีไข่แตก ดูกันอีกครั้งครับ โอ้กอสซี่พยายามจะบล็อกครับแต่บอลออกจากทางอีโกอินไปแล้วครับแต่ยังมีแบรนเลโน่ครับที่ ปัดทิ้งออกไปได้ครับตกเตะมุมของ Chelsea ครับ อาซาครับเปิดมากอกเตะปกโอ้โห super save อีกครั้งครับของทางแบรนเลโน่ โอ้ Chelsea ยังตีไข่ไม่แตกครับมาใหม่ครับอลอนโซไหลไปที่อาซาอาซาไหลเรียกอีกัวอินโอ้โห ได้เตะมุมอีกครั้งครับ Chelsea ถือว่ากดดันใส่ Arsenal อย่างหนักแล้วครับ ตามหลังถึง2ประตูครับ พวกเขาต้องการประตูไข่แตกครับ อาซาหักข้อมาครับโอ้โหบอลฉลับครับ ทำให้เชลซีได้เตะมุมกดดันอีกครั้งครับ มาคิตยานครับลงไปแทนมิเดนายครับของฝั่ง Arsenal อาซาเปิดมาเสาสองวิลเลียนโคกโอ้ย ข้ามคานออกไปเยอะเลยครับ กดไม่ลงครับ ลูกโหม่งของทางวิลเลียน โอ้แต่เบนเลโน เซฟ2ครั้งซ้อนครับ ทำให้ Arsenal ไม่เสียประตูไข่แตกนะครับ เกดูซี่ให้มุสซาฟี่อ้าวจ่ายเสียครับอาซาได้บอลครับอาซา โควาซิตกองเต้เอาลงได้อาซาไปซ้ายครับมาโคลอนโซแล้วปัดมาติดมุสซาฟี่บอลยังไม่ไปไหนครับแรมซี่ ลากาแซดเก็บได้ครับ โอ้ถ้า 3-0 นี่โอ้แทบจบเลยนะครับลากาแซด ให้ที่แรมซี่ โอบาเมยองแล้วไหลเรียดไปติด มาโคลอนโซครับ เกนดูซี่ไปที่แรมซี่ครับ เอาเป็นมาคิตยานนะครับขออภัยครับ แรมซี่ มาเชอร์มอริอัล โอซิลให้เกนดูซี่ โอราซินะ โอเมยองลากาเซต โอ้โห วิลเลียนยัง เยที่ถึงก่อนครับไม่นั้นนี่อาจจะเสร็จทางด้านมาคิตยานได้ Arsenal ได้ลุยอีกครั้งโอบาเมยอง แรมซี่ กอสเซนี่ให้อารอนแรมซี่ครับแรมซี่ไปที่ โอซิลโอ้โหปัดออกมา แล้วไม่มีผู้เล่นของ Arsenal เล่นตรงนั้นครับอาซาให้อิกัวอิน เชลซีตอนนี้ต้องการประตูไข่แตกครับ โมซาฟีเสียบตรงนี้ไม่ฟาวแต่เชลซีได้ครับอาซาให้อิกัวอิน อิกัวอิน เพื่อนเติมครับซ้ายโคลัส ก็ เป็นมุซาฟีครับที่เคลียร์ออกไปโอ้โควาซิต พยายามจะเล่นนะครับแต่เล่นไม่ได้ มีการเปลี่ยนตัวนะครับ โอเวชิลูครับลงไปแทนกอนซาโลอิกัวอินครับส่วนของฝั่ง Arsenal ครับ โอเอ็มเคเทียครับลงไปแทนโอบาเมยองครับ เอ็มเคเทียเนี่ยเป็น เด็กดาวรุ่งนะครับ แบเลโน่ครับสั้นๆกับกอสเซียนี่ แรมซี่ให้กอสเซียนี่ แรมซี่เองก็จะเป็นลูกการสุดท้ายครับที่เขาจะค้าแข้งให้กับ Arsenal โอซิล ติดจอจินโยครับ อ้าวโอซิลให้ติดอาซิเกต้าเกปาให้อาลอนโซ ต้องเร่งนะครับเชลซี เก็บบอลไม่ได้ชีลูติด มากิตยานแล้วก็ซินี่คือกลับไปที่ โมเดลครับก็ซินี่ให้มาเกดูซี่ โคลาซินหนักอาซาแย่งตัดไปได้ครับอาซาให้ชิโล ชิโลจิ้มต่อซ้ายที่อาซา เอ็นอาซา เลือกบอลฉลับมา มาคอสอลอนโซ ชิโล มาคอสอลอนโซ บอล แล้ว เล่นไม่ได้ครับคอสซินี่ที่อารอนแรมซี่ อากาแซนให้โอซิล กอสเซนี่ แรมซี่ครับไปซ้ายที่มาเกตยานแรมซี่โอซิล เกนดูซี่ให้โอซิลมันเล่นไม่ได้ครับ ทางด้านเชลซี ไม่ทันแล้วครับโอ้โหกลายเป็นว่า Arsenal ครับชนะเชลซีได้2-0แล้วเป็นแชมป์ สมัยแรกครับ ต้องมาดูกันว่า ของจริงนะครับอูไนเอเมรี่ จะยังเป็นเจ้าพ่อยูโรป้าลีกได้หรือเปล่าครับ กับ พา Arsenal เข้าชิงครั้งที่2ในประวัติศาสตร์สโมสรครับ เจอกับเชลซีครับ ย้ำอีกครั้งว่า Arsenal ยังไม่เคยได้แชมป์รายการนี้เลยนะครับ ทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรป้าลีกนะครับแต่ Arsenal พวกเขาจะต้องเป็นแชมป์รายการนี้ให้ได้นะครับเพราะว่า จบในลีกอันดับ 5 ถ้าพวกเขาต้องการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าต้องแชมป์เท่านั้นนะครับส่วนเชลซีพวกเขาก็ต้องการแชมป์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าฤดูกาลหน้าพวกเขาได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนครับ เพราะว่าติดท็อป 4 อยู่แล้ว มาดูกันครับของจริงในคืนวันพุธที่ 29 พฤษภาคมนะครับ ฟุตบอลยูฟ่า ยูโรป้า ลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับ คู่ชิง คู่นี้จะไปเล่นที่อาเซอร์ไบจันนะครับ ดูว่าใครจะได้แชมป์ฤดูกาลนี้ไปครองครับ ฟุตบอลถ้วยยุโรปเป็นถ้วยเล็กนะครับครับผมต้องลาทุกท่านไปเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ